สวัสดีครับผม TeamSoloStartv นะผมวันนี้เราจะมาสอนประกอบ SSD นั่นเองนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปประกอบกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยนะครับผมโอเคเราจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมเราก็ต้องมี SSD ของเรานะผมซึ่ง SSD ที่ผมใช้เนี่ยเป็น SSD M.2 นะครับผมเป็น M.2 ดับเบิลยู ดี Black นะผมสองร้อยห้าสิบ กิกนะเป็น SSD M.2 นะผมอย่างที่สองเป็นน็อตนะผมสำหรับประกอบ SSD นะผมก็จะเป็นน็อตประมาณนี้นะผม เห็นไหมเป็นน็อตประมาณนี้ผมเอาไว้สำหรับประกอบ SSD นะ นี่นะครับผมเป็นตัวเล็กๆนะคือน็อตที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะมีสองตัวนะผมหรือว่าใครที่แถมมากับเมนบอร์ดนะก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะผมตัวที่แถมมากับเมนบอร์ดยิ่งดีเลยนะครับผมนี่ครับผมผมซื้อมานะมันก็จะแถมมาให้อย่างนี้นะผม นะเป็น อีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ประกอบกับเมนบอร์ดและอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ประกอบกับ SSD นะผมใส่กับ SSD นะก็ประมาณนี้นะผมเอาไว้ใส่นะอย่างแรกนะผมเราก็ต้องเปิดคอมกันก่อนนะผมขอใช้เวลาเปิดคอม เปิดเปิดคอมเปิดเปิดเคสสิเออผมขอใช้เวลาเปิดเคส เคสสักครู่นะครับผม ว้าวดูความฝุ่นนั่นสิ SSD ที่ผมจะใส่นะผมจะใส่ประมาณตรงนี้ นะครับผม ทุกคนเห็นช่องไหมครับจะเป็นช่องเอาไว้สำหรับใส่ SSD นะ อยู่ประมาณตรงนี้นะผม นี่ตรงนี้เลยนะ นี่ครับผมก็อย่างแรกนะผมผมแทนถ้าผมจะใส่ได้เนี่ยผมก็ต้องถอดการ์ดจอออกก่อนนะผมคือผมคือการ์ดจอเนี่ยมันอันนี้อยู่นะผมมันขัง SSD ตรงนี้อยู่ผมก็เลยถอดใส่ไม่ได้นะผมเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะถอดการ์ดจอก่อนนะครับ โอเค ผมก็ถอดการ์ดจอออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เราจะมาประกอบ SSD กันเลยนะครับผม SSD ที่ผมประกอบนะผมจะอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งขากล้องแป๊บนึงนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างแรกผมจะเอาสายพลุงพลังออกไปก่อนนะเพื่อความเห็นชัดของท่านผู้ชมนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะหยิบ SSD มานะครับผม SSD นะเดี๋ยวผมขอซูมออกกันนิดนึงนะ โอเค SSD นะผมก็ผมซื้อมานะจาก เจ บี ครับผม ราคาก็แล้วแต่ร้านนะแล้วแต่ร้านเขาจะกำหนดนะผมก็จะมีประกัน มีประกันนะผมแล้วก็มี SSD นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดออกนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ ก็วิธีการใส่นะผมถ้าเขามี อ่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นอ่าน็อตครับ เชื่อม SSD แล้วนะ ถ้าเขามีเชื่อมแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็ไม่ต้องเชื่อมมันอีกนะผม คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือเขาจะมีตัวนี้เชื่อมให้มาเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะครับผม จะมีไอตัวนี้ให้มาเชื่อมอีกตัวนึงแต่ถ้ามันไม่มี แต่ถ้าเขาเชื่อมมาแล้ว แล้วก็สามารถใช้น็อตจิ๋วนี่ในการไอ้นั่นได้เลยกล้องไม่โฟกัสอะ เออ กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวขอไป คือถ้าเรามีถ้าเราไม่ต้องเสียบแล้วผมเราก็สามารถใช้อ่าน็อตจิ๋วนี่ คือถ้าเขามีไอตัวข้างล่างนี้เสียบไปแล้วนะผมเราก็สามารถใช้น็อตจิ๋วนี่ในการเสียบได้เลยนะครับผมนี่สามารถใช้น็อตจิ๋วนี่ในการเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกเราก็ต้อง หยิบ SSD มาก่อนนะครับผม ก็วิธีการใส่นะครับผมเป็นวิธีที่หลายคนอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้นะครับ ก็คือวิธีการใส่นะผมเราก็จะหยิบ SSD ขึ้นมานะครับผม SSD นะผมผมใช้เป็น ดับเบิลยู ดี Black M.2 นะครับผมอย่างนี้เลยนะ ก็เราจะหยิบ SSD ขึ้นมานะผมใส่เป็น แนวอย่างนี้นะผมแนวเฉียงอย่างนี้นะ เห็นไหมครับทุกคน แล้วก็ใส่เข้าไปในร่องเลยนะ ใส่ให้พอดีนะครับผม ชึบ เดี๋ยวแป๊บนึงอะ พอดีมันติดสายนิดนึงผมขอแก้ก่อน โอเค ประมาณนี้นะผม ใส่เข้าไป แล้วจากนั้นเราก็ขันน็อตได้เลยนะครับผม ในกรณีที่ถ้าไม่มีไอตัวฐานรองข้างล่างนะครับผม เราก็จะต้องขันตัวฐานรองลงไปก่อนนะครับผมแล้วถึงจะขันกลับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้มันตรงก่อน ประมาณนี้นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็จะหยิบน็อตขึ้นมานะครับผม คือน็อตของผมเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่เป็นแม่เหล็กนะผมไม่ได้เป็นแม่เหล็กเดี๋ยวโฟกัสก่อน ชึบ มันไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับผมเพราะงั้นผมก็เลยจะต้องวางลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันสมดุลกับอ่า ช่องก่อนที่เราจะ ขันนะครับ ค่อนข้างจะยากเลยนะครับท่านผู้ชม อุ้ยตก ขอเวลาสักครู่สักประเดี๋ยวครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะจากนั้นเราก็จะขันลงไปเลยนะครับผม นี่นะ เป็นวิธีนี้ผม คือทุกคนไม่ไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ คือทุกคนนะวิธีนี้อาจจะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะผมเพราะว่ามือผมค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็จะบัง วิสัยทัศน์ในการมองนะผม ค่อนข้างจะบังเลยนะครับ แต่ผมไม่ดีไม่ไม่ชอบตรงที่ไม่เป็นแม่เหล็กอะครับ มันใส่ยากนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะขันลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม ค่อยๆขันนะครับท่านผู้ชม ขันประมาณนี้ ขันลงไปถ้ามันแน่นแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับการใส่ SSD นะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมวิธีการใส่ SSD นะครับผม ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมค่อยๆขันลงไปประมาณนี้นะครับ ค่อยๆขันลงไปนะก็เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูวิธีการตั้งค่าในคอมนะครับผมว่าจะทำยังไงให้มันขึ้น SSD ตัวนี้นะครับผม
โอเคนะครับผมเราก็จะมาสอนวิธีการ format hard disk กันนะผมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ ก็การ format hard disk นะครับผมเราก็ต้องเข้าไปที่ปุ่มการค้นหา เขียนคำว่า disk นะครับผม แล้วจะขึ้นคำว่า create and format hard disk partition นะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นนะผม hard disk ที่เข้ามาใหม่นะผมจะเขียนว่า unallocate unallocated นะครับผม อย่างนี้นะครับผมจะเป็น hard disk สีดำที่ไม่ได้ถูก format หรือใช้นะครับผมก็ เราจะกด new กดคลิกขวานะผมแล้วกด new simple volume นะครับผม แล้วจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมากด next นะครับผม อันนี้เราไม่ต้องไปปรับอะไรมานะ เพราะว่ามันตั้งค่าให้มาแล้วนะครับผม กด next ไปอีก อันนี้คือเราจะเลือกตัวอักษรที่จะเราจะให้ disk มันนะครับผม ซึ่งผมจะเลือกเป็นตัว F แล้วกันนะ ตัว F และจากนั้นอันนี้เป็นการตั้งค่าชื่อตั้งค่าอะไรนะ ผมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะ แต่ผมขอเปลี่ยนชื่อหน่อยนะ เป็น local disk นะผมให้มันคล้ายๆกับอันนี้นะ local disk D นะผมประมาณนี้แล้วจากนั้นกด next ไปเลยนะครับผม แล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มทำให้นะครับ เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้ดิสมาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วว่ามีดิสใหม่ขึ้นมานะผมก็จะขึ้นดิสมาแล้วนะครับผมเป็นดิส D นะ เป็น SSD นะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมสำหรับวันนี้แล้วครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน เย้